ข้อดีอย่างหนึ่งของการปลูกโกโก้ก็คือ เก็บผลผลิตได้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งนะคะแตกต่างจากพืชเศรษฐกิจอื่นๆนะคะ อย่างเช่นทุเรียนนะคะมะม่วงนะคะ พวกนี้นะคะ เก็บผลผลิตได้ปีละหนึ่งครั้ง แต่ว่าโกโก้นะคะเก็บผลผลิตได้เดือนละหนึ่งครั้งนั่นเอง แสดงว่าปลูกโกโก้แล้วนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวตลอดแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ยาวนาน สามสิบ ปีนั่นเองนะคะวันนี้นะฝนก็จะพามานะคะ พาทุกคนมาชมสวนโกโก้แม่อ๊อดอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์กันนะคะ ไปชมกันเลยอ้อแล้วก็ดูชมให้จบคลิปนะคะ ท้ายคลิปมีสิ่งใดดีแน่นอนค่ะหวาน ไปชมกันเลย
ใกล้จะเข้าหน้าฝนนะคะ เตรียมพื้นที่ปรับพื้นที่ใส่ปุ๋ยให้น้ำ นี้คืออยากให้ตัดแต่งกิ่งประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัดให้มันโล่งเกินเหมือนในวิดีโอเมื่อกี้สักครู่นี้มันก็จะร้อนเกินไป ถ้ายังไงตัดให้ตรงกลางโปร่ง ข้างนอกยอดเนี่ยยังไม่ต้องตัดนะคะ ตัดแต่พอประมาณค่ะ ต้นนู้นร่องนี้จะปลูกกล้วยเป็นพืชพืชให้ร่มเงาด้วยนะคะ นี้ลักษณะของต้นนะคะ ในระหว่างที่หน้าร้อนจัดๆอันนี้คือต้นนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าต้นตรงกลางเนี่ย มีปัญหา ในตอนนั้น ทำไมถึงต้นนี้มีปัญหาในตอนนั้นดีมเนี่ยได้นำปุ๋ยมาใส่ พอนำปุ๋ยมาใส่เสร็จพรวนดินเสร็จแล้วต้นรับไม่ได้ค่ะ ทำให้ ทำให้ดิมถึงบอกทุกคนว่าอย่าใส่ปุ๋ยหนักเกินไปต้นมันจะแตกแบบนี้ค่ะ ดิมเอาวัชพืชคลุมดินหนาด้วยตอนนั้นต้นมันยังน้อยอยู่แต่ตอนเนี้ยมันใหญ่ละ มันสู้ได้แล้วค่ะ เวลานี้ประมาณบ่ายสองนะคะ ที่อุตรดิตถ์ร้อนประมาณสามสิบเก้าองศา โกโก้ยังออกลูกได้ดกและสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่ได้รดน้ำมา ช่วงหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงพื้นที่ ให้มันดีขึ้น แถวนี้คือเป็นต้นที่งอกออกมาใหม่ เนื่องจากว่าดีมใส่ปุ๋ยเยอะเกินขนาดต้นที่ ไม่มีใบแล้วนะ <laughs> ยังออกดอกออกลูก แข็งแรงและทนทานจริงๆค่ะ ต้นเดิมของมันเนี่ยคือต้นกลางนะคะ ต้นริมสองต้นนี่คือต้นแขนงที่งอกออกมาจากต้นเดิมนะคะ ยังสามารถอยู่ได้และผลดกด้วย ในช่วงที่ร้อนๆแบบนี้ น้ำน้อยค่ะ โกโก้ก็ยังออกผลได้ดกและสมบูรณ์ หลังจากที่เก็บผลผลิตไปอย่างหนักหน่วงของต้นนี้นะคะ ออกลูกประมาณเกือบ เกือบเกือบ แปดสิบผล ถึงเวลาที่เราต้องมาช่วยกันบำรุงเขาแล้วค่ะ พอเก็บผลหมดปั๊บ อันนี้คือร่องรอยของการตัดผลออกไปนะคะ พอเก็บผลเสร็จปั๊บเราก็จะไปบำรุงต่อ เพื่อที่จะให้หน้าฝนเนี้ยเขาพร้อมที่จะมีลูกต่อนะคะ สภาพหลังจากตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำสวนให้ร้อยเปอร์เซ็นต์กัน ต้นที่แคะแคะแกนแกน ที่มันไม่สามารถจะโตขึ้นได้เร็วกว่านี้ เราก็จะเอาต้นที่สมบูรณ์มาใส่เลย <laughs> ช่วยเขาเป็นสวนได้ให้เต็มมากขึ้นนะคะ เมื่อสักครู่นี้ โอ้โห เท่าที่เดินตรวจแปลงมานะคะ ประมาณ ประมาณยี่สิบกว่ารังแล้วค่ะ ที่เห็น มีรังใหญ่ก็มีรังเล็กก็มีนะคะ เราจะไม่เข้าใกล้เขามากกว่านี้นะคะ โดนต่อยไปสองตัวแล้ว <laughs> ไปดีกว่า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ โห รังยาวมากเลยอะ